สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งแล้ววันนี้เหมือนเคยครับพบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เราเลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นหนังเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสครับหลายคนอาจจะนึกถึงซานตาคลอสนะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้พูดถึงสัตว์ประหลาดในวันคริสต์มาสแต่ก่อนที่จะไปชมและไปฟังครับขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตเนื้อหาด้วยนะครับ ครับหนังเรื่องนี้นะครับชื่อว่า The Mean One ครับเป็นหนังปี 2022 ครับหนังเปิดเรื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเด็กหญิงตัวน้อยซินดี้ต้องเห็นภาพแม่ของเธอถูก The Mean One สัตว์ประหลาดตัวสีเขียวสวมชุดซานตาคลอสสีแดงมีกรงเล็บแหลมคมผลักล้มลงและถูกเหล็กแหลมแทงทะลุคอจนเธอสิ้นลมหายใจและนั่นสร้างบาดแผลในใจให้กับซินดี้เป็นอย่างมาก 20 ปีต่อมาซินดี้ในวัยสาวและลูพ่อของเธอได้กลับเข้ามาในเมืองนิววิลอีกครั้งในช่วงเวลาวันหยุดเทศกาลคริสต์มาสตามคำแนะนำของดร.บริงค์จิตแพทย์ประจำตัวของซินดี้ที่เขาบอกว่าวิธีนี้จะทำให้เธอหายจากอาการหวาดกลัวได้ระหว่างที่ขับรถรำลึกถึงความหลังกับสถานที่ต่างๆไปเรื่อยๆทั้งคู่ก็ถูกรถตำรวจของสายสืบเบิร์กเรียกให้จอดลงข้างทางเนื่องจากหูกวางของเล่นที่ประดับรถอยู่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ตามที่นายอำเภอฮูเปอร์ได้กำชับมาและทำให้ลูคิดว่าเบิร์กนั้นน่ารักดีซินดี้และลูมาถึงบ้านหลังเก่าของพวกเขาระหว่างที่ลูขนของซินดี้ก็ต้องตกใจกับฝูงค้างคาวที่บินกรูกันออกมาจากเตาผิงแต่เธอก็ยืนยันกับลูว่าเธอจะอยู่ที่นี่และเอาชนะความทรงจำอันเลวร้ายไปให้ได้ในคืนนั้นซินดี้สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายพร้อมร้องด้วยเสียงดังจนลูรีบถือไม้เบสบอลวิ่งเข้ามาในห้องของเธอแล้วก็ต้องนั่งปลอบเธอไว้ทั้งคืนวันต่อมาซินดี้ได้เจอกับเบิร์กและฮูเปอร์ในร้านอาหารเธอจำฮูเปอร์ได้ทันทีเพราะเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อว่าคนที่ฆ่าแม่ของเธอคือสัตว์ประหลาดตัวเขียวอย่างที่เธอเคยบอกและเคยวาดรูปให้เขาดูแต่กลับบอกให้เธอเข้าใจว่ามันไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่จริงในโลกนี้แม้กระทั่งตอนนี้ที่เธอถามฮูเปอร์ว่าจับคนร้ายได้หรือยังเขาก็ยังบอกว่าเขาไม่เคยได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือของคนร้ายเลยทำให้ไม่รู้ว่าจะต้องไปหาตัวฆาตกรที่ไหนตอนนั้นเองลูก็เดินเข้ามาด้วยความประหลาดใจที่เมืองนี้ไม่มีใครขายเครื่องประดับตกแต่งวันคริสต์มาสเลยแล้วซินดี้กับลูก็ขอตัวไปด้วยท่าทีเย็นชาใส่ฮูทำให้เบิร์กเพิ่งรู้จักฮูเปอร์ว่าแม่ของซินดี้ถูกฆ่าตายจนเธอต้องเข้ารักษาเรื่องจิตใจที่โรงพยาบาลด้วยที่หน้าร้านด็อกซุสได้จอดรถดูทุกอย่างอยู่อย่างเงียบๆคืนนั้นลูกับซินดี้ช่วยกันตกแต่งบ้านด้วยของที่มีอยู่จนทั้งบ้านสวยงามและอบอวลไปด้วยบรรยากาศแห่งคริสต์มาสอย่างแท้จริงตอนนี้ซินดี้หิ้วถุงขยะออกไปทิ้งนอกบ้านประตูก็ถูกล็อกจนเธอกลับเข้าไปในบ้านไม่ได้พอมองเข้าไปก็ต้องตกใจที่เห็นไฟกระพริบติดติดดับดับพร้อมกับลูกำลังวิ่งหนีใครบางคนจนสุดท้ายก็ถูก The Mean One ฆ่าและถูกควักลูกตาไป ไฟและของประดับในบ้านถูกเก็บออกไปจนเรียบไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวหลังจากนั้นซินดี้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลพยาบาลพยายามทำให้เธอสงบขณะที่เธอเล่าเหตุการณ์ให้เบิร์กฟังไปด้วยแม้พยาบาลจะคิดว่าเธอไม่ปกติแต่เบิร์กบอกว่าเขาเชื่อเธอแล้วนายกเทศมนตรีมาร์กี้แม็กบีนเขาหอบช่อดอกไม้เข้ามาเยี่ยมซินดี้แต่ก็เพียงเพื่อจะหาฐานเสียงสำหรับการเลือกตั้งที่จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นซินดี้ก็ยังคงโวยวายให้ใครสักคนจัดการกับฆาตกรตัวเขียวที่ฆ่าทั้งพ่อและแม่ของเธอไปแล้วและกลัวว่ามันจะกลับมาฆ่าเธอหรือคนอื่นๆเพิ่มอีกจนพยาบาลต้องเข้ามาฉีดยาระงับประสาทให้เธอหลับไปเบิร์กเองก็ยังคงไม่ปักใจเชื่อเรื่องสัตว์ประหลาดตัวเขียวที่ซินดี้เล่าแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าเธอไม่ได้โกหกก็ตามมากกี้จึงบอกว่าฆาตกรได้กลับมาแล้วในรอบ 20 ปีสำหรับซินดี้คงเป็นการเลือกเชื่อเรื่องในนิยายเพราะเรื่องจริงมันโหดร้ายกับเธอมากเกินไปและก็เป็นอีกครั้งที่ด็อกมาจอดรถดูอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลอย่างนิ่งเงียบหลังจากออกจากโรงพยาบาลซินดี้ไปที่สุสานเพื่อเยี่ยมลูที่หลุมศพของมีค่าสุดท้ายของซินดี้ได้ถูกพรากไปแล้วในวันคริสต์มาสที่หนาวเหน็บและเบิร์กก็ขับรถมาส่งซินดี้ที่บ้านแต่ตอนเธอกำลังไขกุญแจภาพที่ลูถูกทำร้ายก็แวบเข้ามาจนเธอต้องถอยหนีออกจากประตูเบิร์กเลยเอาซุปที่เขาทำเองส่งให้เธอเพื่อให้เธอหายตกใจซินดี้เข้าไปในบ้านพร้อมกับบอกว่าเธอคงจะไปจากที่นี่เพราะไม่มีเหตุผลให้ต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไปโดยที่เบิร์กเองก็ไม่รู้จะรั้งเธอไว้ได้ยังไงแต่เขานั้นแอบชอบเธอแล้วซินดี้เข้ามาในบ้านเห็นคราบเลือดบนพื้นก็เกิด panic ขึ้นมาแต่ก็เดินหนีไปจากตรงนั้นก่อนที่จะแย่ไปกว่านี้ฝั่งมาร์กี้ไปหาฮูเปอร์เพื่อจะถามว่าทำยังไงกับซินดี้ได้บ้างฮูเปอร์บอกแต่เพียงว่าก็ต้องปล่อยให้เธอเจ็บปวดและเสียใจไปมาร์กี้นั้นกังวลที่ซินดี้เอาแต่ดึงอดีตกลับขึ้นมาเพราะเธอกำลังพยายามสร้างเมืองที่เต็มไปด้วยความสดใสและสร้างชีวิตใหม่แต่ตอนนี้ทั้งเมืองกลับมาตื่นตระหนกเรื่องฆาตกรวันคริสต์มาสอีกครั้งเธอหวังว่าฮูเปอร์จะช่วยให้วันพรุ่งนี้สดใสอย่างที่เธอหวังได้ระหว่างที่ซินดี้กำลังลงมือทำความสะอาดคราบเลือดเธอก็เจอเข้ากับดอกไม้สีเหลืองตกอยู่บนพื้นบ้านดอกหนึ่งซินดี้จึงออกเดินเข้าไปในป่าปีนขึ้นไปบนเขาพร้อมกับซุปที่เบิร์กทำมาให้เธอเก็บภาพวิวมุมต่างๆด้วยกล้องถ่ายรูปของเธอแต่จู่ๆก็มีบางอย่างพุ่งผ่านหน้ากล้องเธอไปจนเธอตกใจหงายหลังตกลงไปในร่องหินที่เป็นโพรงคล้ายถ้ำในนั้นซินดี้เจอกับกระเป๋าเป้และกระเป๋าสตางค์ของชายที่ชื่อว่าวอลเตอร์มัลเบอรี่พอซินดี้ปีนกลับขึ้นมาก็เห็นดาเรลกับแฟนสาวพวกเขากำลังยืนอยู่บนก้อนหินก้อนหนึ่งในมือมีช่อดอกไม้เล็กๆติดโบสีแดงตอนนั้นเอง The Mean One ก็โผล่เข้ามาทำร้ายชายหญิงทั้งคู่โดยเฉพาะดาเรลที่ถูกมันแทงหลายครั้งซินดี้เอาหินปาใส่มันจนมันหนีไปหลังจากรถพยาบาลมารับตัวชายหญิงไป ซินดี้ก็ยืนเถียงกับฮูเปอร์ว่าเธอเห็นสัตว์ประหลาดจริงๆและเธอถ่ายรูปเก็บไว้ได้แต่ทว่ารูปนั้นมันเบลอไม่ชัดเท่าไหร่ฮูเปอร์ก็กล่าวหาว่าซินดี้กำลังทำลายคริสต์มาสของชาวเมืองลงโดยเฉพาะเป็นเรื่องที่คนป่วยทางจิตกุขึ้นมาเขากำชับไม่ให้ซินดี้พูดถึงสัตว์ประหลาดนั้นขึ้นมาอีกด้วยซินดี้เลือกที่จะส่งกระเป๋าสตางค์ที่เจอให้กับเบิร์กที่ดูอยากจะช่วยเหลือเธอมากกว่าฮูเบอร์เบิร์กจะลองดูว่าพอจะสืบอะไรได้บ้างแต่บนเขาแห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ของรัฐบาลกลางเรื่องในวันนี้จึงจะถูกสอบสวนและจัดการโดยหน่วยงานอื่นเขาเองไม่สามารถจะช่วยอะไรได้มากในตอนนี้หลังจากนั้นซินดี้ก็ปริ้นใบปลิวที่มีรูปเบลอๆของ The Mean One แปะไว้ทั่วเมืองจนมาร์กี้ต้องคอยตามมาดึงออกฝั่งเบิร์กก็ค้นข้อมูลของวอลเตอร์เจอว่าถูกบันทึกไว้ว่าพบเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2009 ตัดมาที่ร้านอาหารบนเชิงเขามีนักท่องเที่ยวแต่งตัวเป็นซานต้ากับซานตี้กลุ่มหนึ่งพวกเขาเหมาได้ที่นั่งรถตู้กันขึ้นมาแล้วแวะที่ร้านแห่งนี้โดยมีคนขับรถรออยู่ที่หน้าร้านแม้สาวเสิร์ฟจะบอกพวกเขาว่าครัวปิดแล้วและตอนนี้ก็มีแค่ชาเย็นเท่านั้นพวกเขาก็เอาอยู่ดีขณะที่สาวเสิร์ฟเข้าไปทางด้านหลังร้านเพื่อเตรียมชาเย็นชายคนหนึ่งในกลุ่มก็ตามเข้ามาทำตัวกระลิ้มกระเหลี่ยกับเธอจนเธอเหวี่ยงศอกใส่เขาและเขาก็ล้มลงไปตอนนั้นไฟตกเล็กน้อยพอเธอหันกลับมาดูก็เห็นเพียงรอยเลือดเป็นทางยาวถูกลากเข้าไปในห้องเก็บของสาวเสิร์ฟเดินตามรอยเลือดเข้าไปแล้วก็ตกใจจนร้องกรีดออกมาเพราะชายคนนั้นนอนกองอยู่บนพื้นมีแท่งน้ำแข็งปักทะลุคอเขาอยู่แล้วประตูก็ถูกปิดตามหลังเธอเธอจึงถูกขังเอาไว้ขณะที่ด้านนอกครัวกลุ่มนักท่องเที่ยวที่กำลังคุยกันเฮฮาก็ต้องเงียบเสียงลงเมื่อ The Mean One ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขาตอนแรกเหมือนว่าจะมาทำการแสดงอะไรให้พวกเขาดูแต่ต่อมามันใช้ไม้เท้าลูกกวาดฆ่าเพื่อนที่เพิ่งไปเข้าห้องน้ำออกมาคนหนึ่งทั้งกลุ่มวิ่งหนีกันชุลมุนแล้วนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็ถูกมันจับฆ่าทีละคนทีละคนอย่างไร้ความปราณีโดยคนขับรถที่ได้ยินเสียงดังออกมาจากในร้านไม่ได้เอะใจอะไรเขายืนเล่นมือถือต่อไปส่วนในร้านแต่ละคนก็ตายอย่างเจ็บปวดทั้งถูกเหล็กเสียบหัวหรือถูกจับยัดลงเครื่องบดเนื้อจนเละพอฆ่าเสร็จแล้วมันก็ปลดล็อกประตูให้สาวเสิร์ฟเห็นภาพสยดสยองเธอก็ได้แต่ร้องกรีดออกมาจนสุดเสียงฝั่งซินดี้ก็เดินติดใบปลิวบอกให้ติดต่อเธอหากมีใครเคยเห็นสัตว์ประหลาดตัวเขียวจนถูกคูเปอร์สั่งห้ามพอกลับมาบ้านก็เห็นข่าวฆาตกรรมที่ร้านอาหารซินดี้แทบจะหยุดหายใจก่อนที่อยู่ๆไฟในบ้านจะดับลงซินดี้พยายามจะสับสวิตช์คัทเอาท์จนได้ยินเสียงแปลกๆมาจากข้างนอกเธอวิ่งไปที่ประตูหน้าเห็นมือสีเขียวพยายามจะเปิดประตูเข้ามาเธอใช้แรงทั้งหมดดันปิดประตูเอาไว้ได้แล้วรีบไปหลบหลังโต๊ะจากนั้นก็มีเสียงประตูเปิดดังขึ้นมาอีกซินดี้ตบด็อกที่เดินเข้ามาอย่างเต็มแรงเพราะเธอคิดว่าเขาคือสัตว์ประหลาดแต่เขาบอกว่าเขาคือคนที่เพิ่งช่วยเธอเอาไว้ ก่อนที่เขาจะชวนเธอออกไปหาอะไรดื่มและพูดคุยกันที่ผับด็อกบอกว่าเขาคอยดูแลซินดี้มานานแล้วและเสียใจที่พ่อกับแม่ของเธอถูก The Mean One ฆ่าตายไปก่อนจะเอาภาพวาดของ The Mean One ให้ซินดี้ดูสิ่งนี้ทำให้เธอประหลาดใจมากที่มีคนรู้จักและเคยเห็นมันเหมือนเธอแล้วหนึ่งคนแล้วเขาก็เล่าต่อว่าที่เมืองนี้ไม่มีการเฉลิมฉลองคริสต์มาสไม่ติดไฟไม่ร้องเพลงและไม่มีต้นคริสต์มาสทั้งที่คนในเมืองต่างก็รักเทศกาลนี้กันมากๆแต่เป็นเพราะ The Mean One ที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของเมืองมันไม่ชอบคริสต์มาสถ้าเพียงแต่มันได้ยินเสียงหรือได้กลิ่นมันก็จะโจมตีและจัดการฆ่าทิ้งทันทีด็อกเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาว่าเมื่อ 11 ปีก่อนภรรยาของเขาต้องการส่งของขวัญไปให้หลานทางไปรษณีย์ตอนที่เธอเอากล่องของขวัญออกมาจากท้ายรถยังไม่ทันจะถึงไปรษณีย์ The Mean One ก็พุ่งเข้ามาฆ่าเธอในลานจอดรถร่างของเธอถูกผ่าครึ่งเขาเลยพยายามตามล่า The Mean One มาโดยตลอดซินดี้อยากให้ด็อกไปที่สถานีตำรวจกับเธอแต่เขาเองก็เคยแจ้งฮูเปอร์จนปากจะฉีกถึงรูหูมาแล้วเขาไม่สนใจจึงไม่ขอจะไปแจ้งอะไรเพิ่มเติมอีกซินดี้มาที่สถานีคนเดียวแต่ฮูเปอร์ก็ยังคงไม่ฟังเธออยู่ดีเบิร์กพยายามช่วยเมื่อเห็นว่าเธอมีผู้รู้เห็นและพยานเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งคนแต่ฮูเปอร์ก็ยังคงไล่ซินดี้ออกไปด้านเบิร์กก็หาทางช่วยซินดี้โดยการขึ้นไปบนภูเขาและไต่เชือกลงไปในโพรงเขาเจอกระเป๋าสตางค์หลายใบและข้าวของอีกมากมายในนั้นและเจอศพหนึ่งอยู่ใต้ผ้าคลุมสีขาวนั่นทำให้เบิร์กตกใจและถอยหลังไปจนทับโดนตุ๊กตากวางเรนเดียร์ที่ส่งเสียงร้องเพลงขึ้นมากว่าเบิร์กจะปิดมันได้ The Mean One ก็ลากศพคนใส่ชุดซานตาคลอสเข้ามาอีกจนเบิร์กต้องรีบหาที่แอบก่อนแต่เขาดันไปทับตุ๊กตาจนมันร้องขึ้นมาอีกครั้งเบิร์กรีบโยนตุ๊กตาล่อ The Mean One ไปอีกทางแล้วพาตัวเองไปนอนนิ่งอยู่ใต้ผ้าคลุมศพสีขาวเขารอจนแน่ใจว่าตอนนี้มันไปแล้วเขาจึงออกมาจากโพรงเขาเจอเข้ากับด็อกที่ถูกจับแขนไพล่หลังพอด็อกถือปืนมาล่า The Mean One ด้วยอีกคนเบิร์กที่ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรเขาถูกด็อกเตือนให้กลับไปล็อกตัวเองอยู่แต่ในบ้านและห้ามร้องเพลงคริสต์มาสหรือมีของเล่นใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาจะปลอดภัยเองเบิร์กเอากระเป๋าสตางค์ที่เจอมาให้ซินดี้ดูอย่างน้อยตอนนี้เขาก็เชื่อว่ากำลังมีเรื่องที่ไม่ดีมากๆเกิดขึ้นคืนนั้นซินดี้ฝันร้ายว่า The Mean One บุกเข้ามาทำร้ายเบิร์กที่กำลังจูบกับเธอจนเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจและมุ่งมั่นขึ้นมาว่าเธอจะจัดการกับ The Mean One ให้ได้แล้วซินดี้ก็เริ่มฝึกยิงปืนฝึกต่อสู้และวางกับดักต่างๆไว้รอบบ้านยิ่งฝึกหนักและชำนาญมากขึ้นเท่าไหร่ซินดี้ก็อารมณ์ดีมากขึ้นเท่านั้นตอนนี้เธอมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วด้วยส่วนเบิร์กก็ตั้งหน้าตั้งตาหาข้อมูลจนเหมือนว่าเขาจะเจออะไรกับบางอย่างเขาให้แล้ว คืนหนึ่งที่ร้านเอ็กเฮเว่นชาลีเอากล่องมาส่งให้ดอนเจ้าของร้านแต่พอเปิดกล่องออกมาก็เจอแต่ของตกแต่งคริสต์มาสดอนก็รีบโทรไปบอกชาลีว่าเขาส่งของผิดกล่องเสียงกระพวนที่ดอนหยิบขึ้นมาเขย่าเรียกให้ The Mean One เข้ามาที่ร้านของดอนแล้วมันก็ใช้อิโต้เฉาะหัวดอนแล้วสับร่างเขาเป็นชิ้นๆก่อนที่จะเอาหัวมาใส่ไว้ในกล่องแล้วชาลีก็มาหยิบกล่องไปโดยที่เขาไม่ทันได้เปิดดูข้างในส่วนด็อกก็ถูกคูเปอร์จับไปขังไว้ในห้องขังข้อหาขับรถเร็วเกินกำหนดแถมเขายังดื่มมาก่อนอีกด้วยเบิร์กรีบไปหาซินดี้เพื่อให้เธอดูสิ่งที่เขาเจอบัตรเดินป่าในกระเป๋าสตางค์ที่เขาเจอบอกให้รู้ว่าคนที่สูญหายไปเป็นนักเดินป่าทั้งหมดพวกเขาหายตัวไปในช่วงวันคริสต์มาสโดยพวกเขาต่างมาเดินที่นี่ตามเว็บไซต์หนึ่งที่ชักชวนให้มาเดินบนภูเขาลูกใหม่เบิร์กขุดต่อไปจนเจอว่าเว็บไซต์นี้ดำเนินการโดยมากกี้และเขาไปที่บ้านมากกี้มาแล้วเธอไม่อยู่บ้านแล้วบ้านล็อกแล้วรถก็หายไปแต่เขาแจ้งให้ตำรวจทางหลวงคอยสกัดเอาไว้หากเจอรถของมากกี้ซินดี้จึงตัดสินใจที่จะล่า The Mean One เธออวยพรให้เบิร์กโชคดีกับการสืบสวนก่อนจะเตรียมความพร้อมตามเส้นทางที่เธอได้เลือกแล้วอีกด้านมากกี้ที่ขับรถออกมาไกลจนเครื่องดับระหว่างทางเธอลงไปจอดเปิดฝากระโปรงหน้ารถดูวิทยุในรถก็เปิดขึ้นมาเองแล้วเล่นเพลงคริสต์มาสทำให้ The Mean One โผล่มาทำร้ายเธอมันกัดหน้ามากกี้จนเป็นแผลเวอะหวะก่อนจะลากหัวเธอเข้าไปใต้ฝากระโปรงรถแล้วปิดมันขึ้นลงซ้ำๆให้ทับคอของมากกี้จนขาดก่อนที่จะลากร่างของเธอไปเบิร์กกลับมาที่สถานีเพื่อบอกให้ฮูเปอร์รู้ตัวว่าเขารู้แล้วว่าฮูเปอร์กับมากกี้กำลังร่วมมือกันทำอะไรอยู่ฮูเปอร์จึงกล่าวว่าครั้งแรกตอนแม่ของซินดี้ถูกฆ่าเขามั่นใจมากว่าเป็นฝีมือของมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นแต่แล้วการฆาตกรรมก็เกิดขึ้นทุกปีมีคนหายตัวไปในทุกวันคริสต์มาสจนในปีหนึ่งเขาได้เห็น The Mean One เต็มตาฮูเปอร์พยายามจะล่อมันออกมาแต่ก็ไม่สามารถจะหยุดมันได้จนมากกี้คิดแผนขึ้นมาได้โดยการส่งคนไปสังเวยให้มันแทนที่จะเป็นคนในเมืองฮูเปอร์คิดว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั่นคือการปกป้องชาวเมืองเบิร์กผิดหวังในตัวฮูเปอร์มากแล้วรีบออกไปตามล่า The Mean One ทันทีก่อนที่ซินดี้จะเป็นคนทำมันส่วนฮูเปอร์ก็ไม่คิดจะตามไปแม้ว่าด็อกจะพูดให้เขาไปไม่อย่างนั้นเบิร์กอาจจะต้องตายก็ตามแต่ฮูเปอร์ทำแค่เพียงทิ้งกุญแจไว้ให้กับด็อกเท่านั้นด็อกรีบมาบอกซินดี้ว่าเบิร์กได้ขึ้นเขาไปแล้วซินดี้จึงรีบตามเขาไปด้านเบิร์กก็ขึ้นเขาไปร้องเพลงคริสต์มาสเพื่อล่อให้ The Mean One ออกมาแต่เขากลับเดินไปเหยียบถูกกับดักหมีที่มันวางเอาไว้แล้วปืนก็กระเด็นไปไกลเกินเขาเอื้อม The Mean One ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเขาดีที่ฮูเปอร์ตามมาช่วยได้ก่อนฮูเปอร์ยิงใส่ The Mean One จนมันกลัวและหนีไป ฮูเปอร์ช่วยเบิร์กออกมาจากกับดักและบอกให้เขาเดินออกไปเองส่วนฮูเปอร์นั้นจะไปทำหน้าที่ปกป้องเมืองให้สำเร็จให้เองพอซินดี้มาเห็นเบิร์กบาดเจ็บก็โทษตัวเองว่าเธอเป็นคนทำให้ทุกคนต้องมาเจออะไรแบบนี้ขณะเดียวกันฮูเปอร์ก็ถูก The Mean One ฆ่าตายอยู่ในถ้ำซินดี้ให้ด็อกพาเบิร์กไปโรงพยาบาลส่วนตัวเธอจัดการอยู่ให้เรื่องจบสักทีซินดี้เปิดไฟที่ติดไว้รอบบ้านจนสว่างไสวหลากหลายสีแล้วเธอก็นอนรอ The Mean One เข้ามาทางปล่องไฟและเห็นว่าซินดี้นอนหลับอยู่จึงเดินเข้าไปหาเธอแต่ซินดี้ที่แกล้งหลับถีบมันไปตรงหน้าต่างด็อกที่ซุ่มอยู่ทางด้านนอกจึงยิงใส่มันได้รัวๆแต่จู่ๆมันก็หายไปจากสายตาของซินดี้และด็อกแล้วมันก็โผล่มาทำร้ายด็อกโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวก่อนที่มันจะเผ่นหายไปอีกซินดี้รีบตามมันไปเธอเผชิญหน้ากับมันเธอยิงใส่มันจนมันถอยไปเหยียบกับดักที่เธอวางเอาไว้แล้วทั้งคู่ก็ต่อสู้กันซินดี้ปาระเบิดใส่มันแล้ววิ่งหนีมันเข้ามาในตัวบ้านมันตามเข้ามาทำร้ายซินดี้จนเกือบเสียท่าตอนนั้นเองด็อกก็เปิดเพลงคริสต์มาสให้ดังจน The Mean One ปวดหัวซินดี้จึงได้โอกาสจุดระเบิดต้นคริสต์มาสแล้วก็โดนมันเข้าพอดีเธอวิ่งไปขึ้นคร่อมเพื่อจะแทงมันแต่แล้วก็เห็นว่ามันสวมสร้อยซานตาคลอสที่เธอยื่นให้มันตอนนั้นเมื่อครั้งยังเด็กอยู่ความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นคนฆ่าแม่ของซินดี้แต่แม่ที่ตกใจวิ่งเข้าไปฟาดฟันมันจนล้มลงไปโดนเหล็กแหลมเอง The Mean One ที่ถูกซินดี้ในวัยเด็กตะโกนใส่ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดจึงโมโหอาฆาตแค้นซินดี้ได้รู้ความจริงเธอก้มลงจูบ The Mean One พร้อมกับยกโทษให้กับมันและตอนนี้เองหัวใจอันว่างเปล่าของมันก็พองโตจนระเบิดออกจนทำให้มันสิ้นลมและจากไปเวลาผ่านไปเรื่องของ The Mean One ก็โด่งดังไปทั่วเทศกาลคริสต์มาสกลับมาคึกคักและมีสีสันอีกครั้งผู้คนและนักเดินป่าต่างพากันหลั่งไหลมาที่นิววิลเพื่อตามหา The Mean One เบิร์กได้เป็นนายอำเภอของเมืองและได้ลงเอยกับซินดี้ทั้งคู่จูบกันใต้ต้นมิสเซิลโทแล้วหนังก็จบลงครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหนังที่ตัวละครหลักชื่อเดียวกับหนังครับ The Mean One มีหนังหลายเรื่องนะครับในเทศกาลคริสต์มาสที่จะพูดถึงความรักที่จะพูดถึงความสุขครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้นะครับใช้ฉากของวันคริสต์มาสนำเสนอความสยองขวัญผ่านตัวละครที่ชื่อว่า The Mean One นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับกลับเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดที่ถูกจำจนฝังใจแล้วหนังก็ได้คลี่คลายในตอนจบนะครับทุกคนกลับมาฉลองคริสต์มาสเมืองนี้ก็ถูกเปลี่ยนจากเมืองที่ไม่มีใครฉลองคริสต์มาสเป็นเมืองที่มีสีสันและผู้คนมาเที่ยวอย่างมากมายนะครับหวังว่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของเพื่อนๆนะครับยังไงขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำสามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับวันนี้ผมเก่ารัตต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปสวัสดีครับ